ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
ถ้าพูดถึงปลากัด คนไทยบางท่านก็อาจจะนึกถึงภาพแบบนี้ แต่สำหรับกระบี่มือหนึ่งคนต่อไปนี้เขาทำได้มากกว่านั้นครับ เพราะเขาจับปลากัดมา action ถ่ายแบบจนดังไกลไปถึงระดับโลก ขอเชิญทุกท่านพบกับวิสรุต อังคทวานิชหรือที่คนทั้งโลกรู้จักเขาในฐานะ Fighting Fish Photographer ถ้าจะบอกว่านี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่น่าอิจฉาไม่น้อยก็คงจะไม่ผิดหรอกครับ เพราะคุณรุตเขาทำในสิ่งที่รักทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน หนึ่งก็คือการถ่ายภาพซึ่งถ่ายเป็นอาชีพมานานกว่า 20 ปี และสองคือการเลี้ยงปลากัดซึ่งสนใจมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งอย่างหลังนี้พิสูจน์ได้จากจำนวนโหลใส่ปลากัดกว่า 30 โหลที่ตั้งเรียงรายอยู่นี่แหละครับ เรามาดูเจ้าปลากัดระดับนายแบบกันใกล้ๆเลยครับ ทั้งหมดที่เห็นนี้คือ ปลากัดตัวผู้ล้วนๆแหมหลากหลายสีสันซะจริงๆ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นสายพันธุ์ Health Half Moon ที่มีทรงหางแบบครึ่งวงกลม ไม่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ คุณรุตเขาก็ไปเลือกมาเองกับมือเลยนะครับ โดยคัดเฉพาะตัวที่โพสท่าเก่ง และมีแววเป็นนายแบบเท่านั้น <laughs> ดูออกได้ยังไงครับคุณรุต
ก็วิธีการเลือกผมก็ดูจากอย่างแรกก็คือดูสีว่ามีสีที่น่าสนใจไหมแล้วก็อีกอย่างก็ดูรูปทรงว่ารูปทรงมันสวยไหมหางใหญ่ไหมสมบูรณ์ไหมดูว่ามันสามารถโพสให้เราถ่ายได้หรือเปล่าเวลาเราเอามันมาถ่ายเนี่ยมันจะต้องโพสให้เราถ่ายได้ไม่ใช่แค่แบบมาถึงแล้วแบนๆเฉยๆอันนั้นมันจะออกมาแล้วมันดูธรรมดาไม่สวย
คุณผู้ชมครับนายแบบปลากัดเวลาอยู่ในโหลก็อาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อไรที่ถูกถ่ายไปลงนิตยสารแล้วล่ะก็ พวกเขาจะเฉิดฉายหล่อเหลาระดับอินเตอร์ อย่างที่เห็นเนี่ยล่ะครับ ซึ่งผลงานการถ่ายภาพปลากัดของคุณรุตได้อวดสายตาชาวโลกทั้งนิตยสารและก็เว็บไซต์มาแล้วมากมายทั่วโลกครับ ทั้งยังได้รับเกียรติให้ไปลงนิตยสารสวัสดี นิตยสารที่ผู้โดยสารทั่วโลกได้อ่านบนสายการบินไทย และเว็บไซต์ National Geographic ของประเทศจีนอีกด้วย เพราะเหตุนี้ถ้าลองค้นชื่อวิสรุตอังคทวานิชเป็นภาษาอังกฤษผ่าน Google ก็จะพบว่ามีชื่อและก็ผลงานของเขาปรากฏอยู่มากกว่า 50,000 รายการเลยทีเดียว เอาล่ะครับถึงเวลาที่เราจะได้ชมกระบวนการถ่ายภาพปลากัดกันแล้วล่ะครับซึ่งนายแบบที่คุณรุตเขาเลือกมาวันนี้ก็คือ เจ้าปลากัดสีแดงน้ำเงินจัดจ้านตัวนี้และเจ้าปลากัดน้อยที่อยู่ในโหลขุ่นใบนี้ล่ะครับ อย่าเข้าใจว่าน้ำสกปรกนะครับ คุณรุตเขาอธิบายว่าสีของน้ำเกิดจากใส่ใบหูกวางแห้งลงไปในโหลเพื่อช่วยให้ปลากัดเขาขับสีออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ อย่าช้าครับอย่าช้าขั้นตอนแรกกำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับซึ่งก็คือการจัดสถานที่แล้วก็การจัดไฟสำหรับถ่ายปลากัด โดยจุดสำคัญจะอยู่ที่การเตรียมตู้ปลาให้สะอาดซึ่งโหลที่ใช้ในการถ่ายคุณรุตก็จะเลือกโหลคริสตัลใสปิ้งไร้รอยต่อ ก่อนจะถ่ายก็ต้องนำไปล้างน้ำหลายๆครั้งจนใสสะอาดปราศจากฟองอากาศและฝุ่นผงแม้สักหนึ่งอนูก็ไม่ได้ ส่วนน้ำที่ได้ก็จะเป็นน้ำกรองที่มั่นใจว่าใสบริสุทธิ์จริงๆ เมื่อเทน้ำลงไปในโหลก็ต้องไล่ฟองอากาศในตู้ออกให้หมดเพื่อให้มั่นใจว่าโหลและก็น้ำใสสะอาดดีแล้วก็ถึงเวลาอัญเชิญนายแบบตัวแรกของเราให้ลงมาทำงาน เมื่อไฟพร้อมปลาพร้อมกล้องพร้อมก็พร้อมถ่ายทุกๆอิริยาบถอย่างมีสมาธิ ของแบบนี้อยู่ที่สมาธิและก็จังหวะครับเพราะนิ้วที่ลั่นชัตเตอร์ต้องสัมผัสกับลีลาแหวกว่ายของเจ้าปลากัดซึ่งเรื่องแบบนี้ระดับ professional เขาทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเจ้านายแบบเขาเกิดหยุดนิ่งหรือก็อิดออดขึ้นมาก็ต้องใช้ปลากัดอีกตัวมาตั้งไว้ข้างๆเพื่อหลอกล่อหรือใช้กระจกเงาช่วยสะท้อนภาพให้นายแบบเห็นเงาตัวเองจนเกิดการแหวกว่ายไปมาซึ่งเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของปลากัดด้วยล่ะครับแหมก็บอกแล้วว่าไม่ง่าย เอาล่ะครับมาถึงคิวของปลากัดตัวที่2กันบ้าง ดูก่อนจะถ่ายสิครับแหมให้นายแบบของเราอยู่ในน้ำขุ่นๆไร้ราศี แต่เมื่อนำใบหูกวางออกจากโหลแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้ใหม่นายแบบตัวนี้ก็พร้อมอวดโฉมสู้แสงแฟลชแล้วล่ะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมในระหว่างการถ่ายคุณรุตใช้สองมืออย่างคุ้มค่าจริงๆอีกทั้งสายตาทั้งสองข้างก็จับจ้องไปที่ตัวปลาชนิดไม่กระพริบเลยล่ะครับ นอกจากความรักในงานความใจเย็นความอดทนก็ยังต้องรู้จักนิสัยและรู้สัญชาตญาณของปลากัดอย่างดีอีกด้วย เมื่อถ่ายเสร็จทั้งสองตัวแล้วก็ต้องนำภาพที่ได้ทั้งหมดมาคัดเลือกหาภาพที่ดีที่สุด โอ้โห เลือกยากครับก็ดูสิฮะสวยทุกภาพจริงๆแต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องตัดใจเลือกมาให้ได้แล้วก็นำภาพนั้นมาจัดองค์ประกอบให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด และแล้วภาพที่ดีที่สุดที่คุณรุตเลือกมาโชว์แฟนรายการกระบี่มือหนึ่งก็คือ2ภาพนี้ครับโอ้โห งดงามไร้ที่ติจริงๆไม่ว่าจะสีสันองค์ประกอบหรือว่าท่วงท่าอันงดงามของปลากัด แต่กว่าจะได้ภาพที่เจ๋งออกมาอย่างนี้บอกได้ไหมครับว่าขั้นตอนไหนยากที่สุดครับ
จริงๆทุกขั้นตอนเนี่ยมีความสำคัญหมดตั้งแต่เลือกปลาหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือทำความสะอาดตู้ เพราะว่าสิ่งที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งเล็กๆนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่กำจัดฝุ่นไม่เช็ดตู้ให้เรียบร้อยเนี่ย ถ่ายมาเราก็จะได้รูปปลาที่สวยพร้อมกับฝุ่นเต็มไปหมด ขั้นตอนการจัดแสงก็สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จัดไฟให้ เน้นปลาให้มันสวยเนี่ยถ่ายมามันก็จะเหมือนกับรูปที่เขา ถ่ายปลากัดตามเว็บขายปลาทั่วไปก็คือมันขาดความเป็นดราเมติกนอกนั้นก็คือเรื่องของความอดทนก็คือเวลาเราถ่ายเนี่ย มันไม่ใช่เอาปลาไปไว้ในตู้แล้วเขาจะโพสให้เราเลย มันก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่เขาจะคุ้นกับน้ำใหม่ที่เปลี่ยนในตู้ก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะโพสให้เราถ่ายเพราะว่า จังหวะที่เขาว่ายสวยๆเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะ ก็ต้องจับจังหวะนั้นให้ได้
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม กว่าจะได้ภาพปลากัดมาสักภาพมันช่างยากเย็น แต่เมื่อได้มาแล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ เพราะคุณรุตไม่ได้สร้างชื่อให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ยังสร้างชื่อเสียงให้กับปลากัดไทยอีกด้วย
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าการถ่ายปลากัดเนี่ยมันจะพาเรามาถึงตรงนั้น ก็ภูมิใจก็ดีใจว่า เราก็เป็นเหมือนตัวแทนที่จะทำให้ปลากัดของไทยเราได้ไปเป็นที่รู้จักของทั่วโลกก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจเหมือนกันที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นรูปแล้วได้เห็นความประทับใจและอยากเลี้ยงปลาก็ ดีใจฮะ
ยิ่งเห็นภาพถ่ายของเขาก็ยิ่งรู้สึกประทับใจ แล้วก็ไม่รู้สึกสงสัยเลยนะครับว่า เพราะอะไรผลงานของเขาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกจำชื่อเขาไว้ให้ดีนะครับ วิศรุต อังคทวานิช Fighting Fish Photographer
กระบี่มือหนึ่ง